สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเก็บผักกันเนาะ วันนี้จะเก็บผักอะไรกันบ้าง ผักกำลังงามเลย กวางตุ้งดอกไม้ไฟ วันนี้น่าจะเก็บถั่วฝักยาวไปเจียวใส่ไข่ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าไปใส่ไข่เจียว นี่ถั่วฝักยาว ไม่ใช่ ไม่ได้เก็บลูกนี้นะ ดูมด มีหลายลูกอยู่ น่าจะมีประมาณ เขาเรียกเป็นอะไร เรียกเป็นฝักเนาะ <laughs> ลืม น่าจะมีอยู่ประมาณ3ฝัก พอดีได้ใส่ไข่เจียวพอดีเลย นี่ อันนี้เอาไม้ค้ำไว้ เดี๋ยวมันล้ม กวางตุ้งงามมากเลย กวางตุ้งดอกไม้ไฟ นี่ถั่วฝักยาวของเรา วันนี้ได้3ฝัก เราจะเอาไปใส่ไข่เจียว เขาให้บิดเนาะ แต่เราไม่บิดเราตัดไปแล้วนะ ตัด นี่ นี่ ประมาณครึ่งเมตรได้ ประมาณไม้บรรทัดครึ่ง นี่ก็มีเยอะนะเนี่ย นี่อีก นี่อีกตั้งหลายฝัก รออีก 2-3 วัน ดอกก็เยอะ ลูกก็เยอะ เดี๋ยวอีกลูกนึง อีกฝักนึง นี่ ไอ้นี่ยาวประมาณสัก เกือบไม้บรรทัด เกือบเมตรนึงอะ ไอ้นี่เกือบจะแก่ เกือบจะแก่เหมือนคนตัด นี่3ฝัก เราจะไปใส่ไข่เจียวกัน อันนี้รู้สึกจะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นี่มีอีก เยอะเลย มีดอกด้วย ตรงนี้อีก นี่อีก2เดี๋ยวเราไปตัด อะไรนะ สลัด อันนี้เราจะตัด ไอ้นี่ผักกาด ผักกาดหอมเนาะ ผักกาดหอมอิตาลีของเรา อันนี้กอใหญ่มากเลย มียางด้วย กรรไกรไม่คมอีกแล้ว สงสารกรรไกร พันธุ์นี้โตได้แค่นี้เลยแหละ ตะมุตะมิเชียว เดี๋ยวดูอีกมุมนี้ก่อน อยากกินแกงเลียงจังเลย ฟักทองก็มี สงสารกรรไกร จะสงสารกรรไกรหรือสงสารบวบก่อน อันนี้ เดี๋ยวก็จะรื้อต้นละ เพราะว่า ลูกมันเล็กเกิน โอ้ย สงสารตัวเองมากเลย อันนี้ได้สี่ ได้ไปผัดได้หนึ่งจานพอดี เดี๋ยวไปตัดผักอีก เดี๋ยวตัดผักก่อน ผักหลายๆ อันนี้ก็สวีทชาร์ดของเรา มันก็ต้องตัดนะ ไม่ตัดมันก็จะไม่แตกใหม่ มันก็จะเป็นผักเก่าๆ งามเนาะ สีสัน นี่สักหน่อย ต้มจิ้มน้ำพริก ผักบุ้งก็แก่แล้ว แก่เหมือนคนปลูกอีกแล้ว สวยงาม มันน่าอยากเข้ากล้องด้วยเหรอลูก อันนี้คือผักของเรา ได้หลายอย่างอยู่นะ โอ๊ย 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 มันพันกัน อีลุงตุงนัง นี่ ถั่วฝักยาว สดๆ เลย แต่วันนี้เราไม่ได้ตัดกวางตุ้งดอกไม้ไฟ แค่นี้แหละ แค่นี้ก็กินไม่หมดละ เดี๋ยววันไหนตัดกวางตุ้งดอกไม้ไฟเราจะมาทำคลิปให้ดู โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะจ้า สวัสดีจ้า